สวัสดีครับ ปีที่2สำหรับผมนะครับ ก็ เข้าใจเกมมากขึ้นครับ แล้วก็มีประสบการณ์จากพี่ๆครับ พี่ๆสอนอะไรหลายๆอย่างครับ ก็สำหรับปีนี้ครับ ได้ขึ้นมาเป็นมือ2ต่อจากพี่ฟาฮัดครับดีใจมากครับ ผมก็พร้อม support พี่ฟาฮัดตลอดครับ สำหรับปีนี้ก็ได้ลงบอลถ้วยครับ เจอขอนแก่นก็ รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็น clean sheet แรกแล้วแมตช์แรกของผมด้วยครับ สำหรับช่วง FIFA Day ในช่วงนี้ครับ ก็ผมเคย ติดทีมชาติ 18 ปีนะครับ ก็ช่วงผมไม่ได้โฟกัสเรื่องทีมชาติครับ ตอนนี้พยายามโฟกัสเกี่ยวกับสโมสรให้มากที่สุดครับ 5 นัดสุดท้ายนี้ก็ พยายามกันเต็มที่ทุกคนครับ พวกสตาฟโค้ชและพี่ๆในทีมก็พยายามซ้อมเข้มข้นมากครับ พยายามกลับมาปลดล็อกชัยชนะให้ได้ครับ ราชประชาเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ น่าจะสู้ได้สนุกสูสีครับ <laughs> ก็แฟนบอลก็เชียร์กันสนุกครับ ก็เข้ามาให้กำลังใจที่สนามกันเยอะครับ แล้วก็ ไปเยือนก็ไปให้กำลังใจกันเยอะพอสมควรครับ ก็ฝากถึงแฟนบอลเชียงใหม่ FC ทุกคนนะครับ เข้ามาให้กำลังใจ เชียงใหม่ FC กันเยอะๆนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับ ฝากติดตามเพจสโมสรเชียงใหม่ FC ด้วยนะครับ แล้วก็ LINE Shop เชียงใหม่ FC ด้วยครับ ขอบคุณครับ